สวัสดีครับผมเฟนเดอร์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธงในคลัง EP ที่ 20 แล้วนะครับผมก็วันนี้ก็หาเรื่องซื้อธงอีกแล้ว <laughs> นะครับ แต่ว่า เนื่องจากผมนะครับได้เปิดถ่าย TikTok นี่แหละนะครับผมก็ไปเจอคลิปหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณน้องนะครับแอดมินช่องสะสมธงพักขพงศ์ด้วยนะครับที่รีวิวธงโบก ธงชุดพัฒนาการธงชาติไทยนะผมเห็นก็น่าสนใจดีก็เลยทักไปหาน้องว่า ซื้อที่ไหนนะครับน้องก็แนะนำร้านนะครับที่น้องสั่งมานะผมก็เลยไม่รอช้านะสั่งมารีวิวด้วยนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะทางร้านArmy Stone ธงของสะสมวินเทจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพของร้านให้ตรงมุมขวานะครับก็จริงๆไม่ได้มีแค่ชุดพัฒนาการธงชาติไทยอย่างเดียวนะมีธงอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ โอเคก็ของก็มาถึงแล้วนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบพร้อมกันนะว่าเป็นยังว่ามีอะไรบ้างนะครับ จริงๆก็ที่ผมสั่งมาไม่ได้มีแค่พัฒนาการธงชาติไทยอย่างเดียวนะมีธงราชนาวีด้วยนะครับนี่ผมก็ยังไม่มีธงราชนาวีที่เป็นธงโบกเลยนะ <laughs> มีแต่ธงตั้งโต๊ะนะ นี่ นะวันนี้ก็เป็นการรีวิวคลิปสั้นๆนะครับ โอเคนะงั้นเดี๋ยวผมจะ รีรันไปเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นี่ให้ดูคร่าวๆก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีธงแดงเกลี้ยงนะครับ มีธงราชนาวีนะครับ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับพัฒนาการธงชาตินะ <laughs> อันนี้สั่งมาสะสมเฉยๆนะครับแล้วก็เป็นธงช้างเผือกในวงจักรนะครับธงวงจักรนะครับธงแดงขาว5ริ้วนะครับหรือว่าธงค้าขายนะครับ ธงไตรรงค์แล้วก็ มีธงช้างเผือกทรงเครื่องยินแท่นนะครับแล้วก็ธงช้างเผือกปล่อยเนาะ ก็ มีด้วยกันทั้งหมด3 4 5 6 7นะครับแล้วก็รวมธงราชนาวีอีกก็เป็น8นะครับ นี่ก็จะเห็นทั้ง2ด้านเลยนะครับ แล้วก็เสานะครับ นี่ ก็ตัวเสาก็คล้ายๆกับไอ้ ไม้เสียบลูกโป่งที่ผมเคยสาธิตการทำไปอะนะครับคล้ายๆกันเนาะ นะครับแล้วก็เป็นหัวเสาเป็น หัวกลมนะสีทองนะสวยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะรีรันไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะโอเคไป โอเคเรียบร้อยนะครับก็ <coughs> ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับก็มีธงแดงเกลี้ยงนะครับ ธงแดงเกลี้ยงแล้วก็ธงวงจักรนะครับ ธงวงจักร ธงช้างเผือกในวงจักรอันนี้ผมเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ธงช้างเผือกปล่อยนะครับนี่เลย นะครับแล้วก็ธง ช้างเผือกทรงเครื่องยินแท่นนะครับนี่ นะครับแล้วก็ธงแดงขาว5ริ้วนะครับหรือว่าธงค้าขายนะครับ แล้วก็ ธงไตรรงค์นะครับอันนี้ก็คือเป็นธงชุดพัฒนาการธงชาติไทยนะครับในรูปแบบของธงโบกนะแล้วก็อีกผืนหนึ่งที่ผมซื้อมาเพิ่มนะก็คือธงราชนาวีนะครับแต่เป็นธงโบกอะเนาะ นะ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นของสะสมที่มาเพิ่มมาเนาะ นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับก็ขอขอบคุณน้องภัคพงศ์ด้วยนะครับที่แนะนำนะครับ แล้วก็ ถ้าอยากให้ผมรีวิวธงอะไรนะก็ขออภัยช่วงนี้ที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะเนื่องจากว่าเปิดเทอมแล้วด้วยนะครับงานมันก็เยอะนะครับก็เลยไม่มีเวลามาถ่ายคลิปนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับแต่ก็ถ้ามีเวลาผมก็จะ ไป ถ่ายรถไฟนะครับแล้วก็เอาธงมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะผมก็ยังไม่ลืมนะครับแต่เพียงแค่ขอมีเวลาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะวันนี้มาแป๊บเดียวนะมาสั้นๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ